สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 23 มีนาคม ปี 2565 นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับ ก็เป็นประจำหลังตลาดปิดในทุกวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์นะครับ มาดูในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะครับ วันนี้เซ็ตบวกไป 0.08 จุดนะครับ ก็บวกนิดเดียวเองครับ แล้วก็แถมได้แท่งแดงมาด้วยเพราะว่าตอนเช้านี้เปิดไป 1,684 แล้วก็ปิดอยู่ที่ 1,677 ครับ ปิดต่ำกว่าเปิดทำให้ได้แท่งแดงมา แต่ว่าตำแหน่งการยืนอะไรต่างๆก็คงจะไม่สามารถอ่านทิศทางได้นะครับ ก็ต้องรอดูความชัดเจนกันต่อไปในเซตตรงนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ขึ้นไม่ลงแล้วกันในตรงนี้ อ่ะมาดูตัวที่เราสแกนกันได้ในวันนี้นะครับ ก็เป็น time frame day ทั้งหมดนะครับ มาดูตัวแรกครับ AGE ครับ ตัว AGE ขออนุญาตพิมพ์ตัวใหญ่นิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ AGE มาดูกราฟกันนะฮะมาดูกราฟ หลังจากที่ AGE เนี่ยดึงขึ้นนะครับ ดึงหุ้นถูก ดึงราคาขึ้นไปอยู่ถึง 5 บาทกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับ 5 บาทต้นๆนะดูจากกราฟตรงนี้นะครับ แล้วก็เกิดการย่อตัวลงมาโดยแนวรับที่ใช้ทำหน้าที่ในรอบนี้ครับมาดีดอยู่ตรงที่ 3.80 นะครับ แล้วก็กำลังจะมีจุดเปลี่ยนเทรนอยู่ที่ 4 บาทถ้วนตรงนี้ตามที่เห็นเส้น EMA 5 วันกับ 10 วันนะฮะ น่าจะเกิด Golden Cross ในกรณี เกิดแท่งเขียวขึ้นอีกสักหนึ่งแท่งในวันถัดไปตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็เป็น buy signal นะครับ ในรอบใหม่ โดยสัญญาณอย่างเงี้ยก็ เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างน่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ลุ้นดิดตัวไปนะโดยถ้ามันไปได้ดีมากอาจจะทะลุไฮเดิมได้ แต่ก็อย่างไรก็ตามนะ เราก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะ ก็ไปได้สักหน่อยนะ อย่างเช่น ปัจจุบันนี้ราคา 4 บาท 14 สตางค์ ไปได้สัก 4 ปลายๆก็เก่งละนะครับ หรือ 4 กลางๆก็โอเคละสำหรับตัว AGE ในรอบนี้นะครับ ลุ้นเป็น buy signal โดยจุด stop loss ก็น่าจะใช้ 3.80 นะครับ เพราะว่าจุดนี้ ลงไป test แล้วไม่หลุดมา 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ก็น่าจะแข็งแกร่งพอสมควร สำหรับแนวรับตรงนี้ครับ AGE ลอง เฝ้าดูในวันพรุ่งนี้ครับ ในส่วนของ volume ก็ดีครับ 30 ล้านหุ้นนะฮะ มูลค่าการซื้อขายรวมก็ประมาณ100 กว่าล้านบาทนะครับสำหรับตัว AGE หรือตัวถัดไปครับที่เราสแกนได้ฮะ AS นะครับ AS กราฟก็ออกปลายกราฟคือเหมือนพยายามจะวกตัวกลับนะครับ หลังจากที่เกิดการพักฐาน ของตัวหุ้นนะฮะหุ้นไปทำไฮไว้ที่ราคา 25.75 นะครับ ไปชนมา2ครั้งไม่ผ่านนะครับก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่ หนาพอสมควรแล้วก็ย่อลง มาทีเดียว4บาทเลยด้วยซ้ำนะ มาดีดตัวอยู่ที่21บาทนะครับ21บาทก็เป็นจุดแนวรับไปนะครับแล้วก็ อาจจะใช้เป็นจุด stop loss ไปก่อนนะครับในการ วกตัวขึ้นในรอบนี้นะครับซึ่งหุ้นทำการขึ้นดีมาประมาณสัก 2-3 วันละครับโดยเฉพาะ2วันหลังสุดเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นมาจาก21บาท80สตางค์ครับมาปิดอยู่ที่23บาท.10นะครับ ใช้เวลา2วันโดยถามว่า23บาทตรงนี้เป็นราคาที่สูงหรือไม่ผมก็ยังมองว่าไม่สูงนะ ถ้าเราเทียบกันกับในรอบก่อนที่ไปเทส25มาได้ เพราะนั้นตัว AS ตัวนี้ราคา22หรือ22ไปปลายหรือ23อะไรเงี้ยผมว่าได้ลุ้นอยู่โดยมีข้อแม้ว่าถ้าหลุด21เพนนะครับ เพราะนั้นในตรงนี้อาจจะ ยอมขาดทุนไปประมาณสัก2บาทต่อหุ้นเนี่ยผมว่าก็น่าจะโอเคอยู่สำหรับ แผนตรงนี้นะ volume ในตัวนี้ครับ volume ดีครับค่อนข้างดีเลย8ล้านหุ้นนะครับมูลค่าการซื้อขายก็ ประมาณ100ล้าน200ล้านบาทประมาณนี้นะครับถือว่าไม่เงียบเหงา นะครับมาดูตัวต่อไปครับ BLA ครับ หุ้นใหญ่นิดนึงนะฮะ ตัว BLA วันนี้ก็ทำฟอร์มได้มาค่อนข้างดีผมก็เล็งดูว่าวันนี้เขาจะ ยืนผ่านเหนือ 42.75 ได้หรือไม่ ปรากฏว่าผ่านได้ นะครับผ่านได้ก็เลยเอาเป็นการบ้านเลยนะครับยืนปิดดีด้วยนะปิดไฮของวัน แนวต้านของรอบนี้นะฮะเราไม่ได้มองไกลมาก คือมอง 48 นะครับเป็น ดอยเดิมของรอบล่าสุดด้วยแต่ว่าหุ้นตัวนี้ขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ จนเขาเกิดการพักฐานนะครับ1ครั้ง แล้วก็ดีดตัวนะครับ จุดดีดตัวมีอยู่2จุดนะก็คือจุดแรก ไปดีดตัวที่37ประมาณนี้ครับประมาณ37แล้วก็ จุดที่2อ่ะจุดที่2อยู่ที่เห็นอยู่ก็คือดีดตัวอยู่ประมาณ 39.5 แล้วมาปิดอยู่ที่ 43.5 ได้ตรงนี้ก็ถือว่าการดีดในรอบเนี้ย ก็ดูมีทรงแข็งแรงดีอยู่พอสมควรนะ volume ดีครับ volume 8ล้านหุ้นนะครับจากที่เคยเทรด ก่อนหน้านั้นก็ ไม่น่าจะเกิน5ล้านหุ้นนะครับอาจจะมีเกินบ้างบางวันแต่ ไม่โดดเด่นมากนะวันนี้ดีครับ volume ดีมาก ก็ ลำพังตัวผมเองก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับตัวนี้เพราะว่ามันกำลังรอดูอยู่ว่าจะผ่านแนวต้าน 42.75 ได้หรือไม่โดยผมถ้าใช้จุด stop loss ผมก็คิดว่าน่าจะต้องใช้ 39.50 ไปก่อนนะครับ ว่า 42.75 นี่ก็มันใกล้ไปหน่อย เดี๋ยวมันจะ กิน stop loss ง่ายเกินนะ นี่ก็เป็นตัว BLA นะครับ ก็ ใครที่ชอบเทรดหุ้นใหญ่หนึ่งตัวนี้ก็น่าลุ้นการกลับตัวในรอบนี้โดยไม่ต้องหวังไปไกลมากนะสัก40 บาทก็เยอะแล้วนะครับ สำหรับตัว BLA ดูตัวถัดไปครับตัวถัดไป CWT ครับตัวนี้อีกแล้วครับ เคยให้การบ้านแล้วก็ให้เก็บให้แอบเก็บไว้ตั้งแต่ในช่วง เมื่อวันจันทร์นะแท่งนี้เลยนะวันจันทร์นะ แต่ที่เก็บไปวันนี้ก็ เรียกได้ว่าได้กำไรกันเยอะเลยแล้ววอลุ่มดีด้วยวอลุ่ม3ล้าน ขออภัยครับ375ล้านหุ้น ดีมากนะครับ แล้วก็หุ้นละ4บาท3บาทกว่าๆเงี้ย มูลค่าเทรดตรงนี้น่าจะทะลุพันล้านนะ มาดีครับดีมากเลยวันนี้ครับตัวนี้แต่ที่ให้มาเป็นการบ้านในวันนี้ เป็นการสะกิด เรียกว่า แอบสะกิดนิดนึงนะครับก็ระวังระวังไว้นิดนึงเพราะว่าจุดที่เข้าจริงๆอ่ะมันเป็น จุดเมื่อ วันที่21นะฮะหรือว่าวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งก็เป็นตัวการบ้านของเราด้วยนะครับ ก็เก็บกันไปแถวๆ3บาทกว่าๆนะครับ ลักษณะของตัวเนี้ย ถ้าเกิดการกระชาก แท่งยาวๆสักหนึ่งแท่งอย่างเช่นรอบก่อน อันนี้เราตีต่างก่อนนะอนุมานว่า เจ้ามือเดิม ในลักษณะของวันถัดไปเขาจะเปิด เราลากขึ้นไปสูงนะอย่างแท่งนี้แหละอาจจะมีไส้บนมีอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะก็ว่ากันไป แต่สุดท้ายเขาก็จะตบทิ้งภายในวันเดียวนะครับ ซึ่งก็น่ากลัวไหมก็ค่อนข้างน่ากลัวอาจจะมีไส้บนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ระวังไว้นะแต่เขาถ้ามีอาการเปิดโดด นะครับลากขึ้นไปสูงอะไรเงี้ย ก็ออกได้แล้วนะครับ คงจะไม่ลันหลายแท่งขนาดนั้นครับ โดยถ้าเขาลากไปไกลประมาณเดิมในรอบก่อนก็คือ5ต้นๆนะครับ5ต้นๆทีนี้ก็เยอะแล้วเยอะมากแล้วนะครับถ้าลากไปได้ถึงจริง แต่ว่าถ้าพวกนี้เปิดโดดแล้วสีเริ่มเป็นแดงแล้วเริ่มแบบ ลุ้นไม่ขึ้นนะครับในระหว่างวันก็โอเคจบนะครับแค่นั้น นะเพราะผมคิดว่าทรงของเขามาแบบเดิมเลยนะมาคล้ายเดิม นะตรงนี้แล้วก็คนที่เก็บมา3บาทกว่าก็ ถือว่าต้นทุนดีนะครับทุบยังไงผมก็ว่าไม่น่าหลุดราคาทุนตัวเองนะ เหลือแค่ว่าจะเลือกขายราคาไหนแค่นั้นนะตอนนี้คือ คิดว่ากำไรนะอยู่ในมือแล้วนะครับว่าจะได้มากได้น้อยแค่นั้นนะฮะ แต่ถ้าใครมาซื้อในวันนี้ถามว่าได้ลุ้นไหมซื้อวันนี้ก็ได้ลุ้นนะครับคนที่ซื้อนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ลุ้นเปิดโดดอะไรหรือว่าลุ้นกระชากขึ้นไป นะครับแต่ถามว่า หวังถึงขั้นว่ายืนได้ทั้งวันไหมผมคงไม่หวังนะครับอาจจะได้เห็นปิดแดงๆอะไรเงี้ยนะครับถ้า สไตล์เดิมของเจ้ามือนะครับอาจจะ อย่างที่เห็นบอกว่าจะมีลากขึ้นแล้วก็แดงนะครับใครซื้อวันพรุ่งนี้จะเสียวหน่อยแต่ซื้อวันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ แล้วก็ตัวจุดไหนที่บ่งบอกว่าหลุดแล้วนะครับพอแล้วสำหรับเจ้ามือผมว่าอยู่ประมาณกลางแท่งของวันนี้นะครับประมาณ 3.80 ครับหลุด 3.80 ผมว่า ก็คงไม่ต้องลุ้นละเนี่ยเขาคงปล่อยละจบรอบของเขานะครับ มาดูตัวถัดไปอันนี้ CWT นะไม่ได้พิมพ์ไปให้คงเห็นกันนะครับ CWT นะครับ มาดูตัวถัดไปครับตัวถัดไป SVOA SVOA ครับมาแล้วนะค่อยๆไปผมชอบตัวนี้ดีนะว่า ลักษณะการขึ้นของเขาอ่ะ โอเคมันมีบางครั้งที่กระชากขึ้นแหละนะครับแต่กระชากถ้ามันกระชากขึ้นมันจะจบเร็วแต่ถ้ามันค่อยๆดึงขึ้นอย่างเช่นรอบตรงนี้รอบนี้ ถ้าเจ้าเดินค่อยๆดึงขึ้นเนี่ยผมว่า มันสบายดีอ่ะคือมันทันนะพูดง่ายไม่ว่าจะทันฝั่งซื้อทันฝั่งขายมันทันนะผมก็ชอบนะลักษณะอย่างเงี้ยนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบอาการหัวใจ ตื่นเต้นเร็วมากนะก็ตัวนี้นะ แล้วก็ไม่เงียบเหงาด้วยเป็นหุ้นที่มาเรื่อยๆนะ คือวันดีคืนดีก็ volume ก็มานะครับบาง แล้วก็หายไปสักพักนึงก็มาใหม่นะ volume วันนี้นะฮะ148 ล้านหุ้นหุ้นละ3บาทกว่าไม่น้อยครับมูลค่ารวมก็หลายร้อยล้านบาททีเดียว นะครับวันก่อนหน้านี้ก็เทรดกันไม่กี่หลักสิบล้านหุ้นเนาะก็ถือว่าเยอะละวันนี้เยอะเป็นพิเศษ แล้วก็ราคาโล 3.22 ราคาไฮ 3.46 ครับถือว่าลากขึ้นหลายช่องพอสมควร ในวันนี้แต่ว่าอย่างว่าแหละหุ้นตัวนี้นะครับ ก็เป็นการบ้านของเราเมื่อ หลาย EP ก่อนละอย่างเช่นเมื่อประมาณวันที่18นะฮะ วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่แล้ว เราก็ให้การบ้านไว้ก็ให้เก็บไว้แถวราคา3ต้นๆอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็มา 3.38 แล้วก็ ผมให้แนวต้านตัวนี้ไว้ อีกหนึ่งแนวอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะก็คือ 3.54 นะครับ แล้วก็ไปอีกทีนึงคือหลุด4บาทกว่าไปเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเขาจะเริ่มไปเทสแนวต้านตรง 3.54 นะครับจะไปถึงจะไปแตะแล้วลงเฉยๆหรือว่าแตะแล้วยืนได้เดี๋ยวค่อยว่ากันหน้างาน แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะ มีไส้เทียนหรืออะไรไปแตะได้นะครับในพรุ่งนี้ โดยความยาวแท่งเทียนก็น่าจะใกล้เคียงกับวันนี้นะครับ ก็ลองดูสำหรับ SVOA นะครับค่อยๆไป ค่อยเรียงไปเขาค่อยๆเรียงไปอาจจะมีแดงบ้างเขียวบ้าง เหลืองบ้างสั้นบ้างยาวบ้างตรงเนี้ยแต่จะเรียงไปทางนี้ จุด stop loss นะฮะเรายังใช้จุด golden cross นะครับจุดเปลี่ยนเทรนคือ 2.90 นะฮะจะ 2.90 ก็ยังโอเคไปก่อน นะครับสำหรับตัว SVOA มาดูตัวต่อไปครับสวยสวยเหมือนกันนะฮะ TRT ออกไม่สวยได้ไงวันนี้ selling นะฮะ TRT นี่เราเห็นกันตั้งแต่เช้าแล้วนะ คือเห็นท่าทางเหมือนจะ selling ราคาที่เราเริ่มจะเข้าไปจับมันนะฮะอยู่ที่ประมาณ กลางแท่งแล้วด้วยนะครับที่เห็นประมาณ 4.50 นะ บางคนได้ราคาสูงกว่านั้นอีกแต่ว่าทุกราคาเป็นกำไรหมดยกเว้นราคา 4.96 นะที่เสมอทุนอยู่นะ ก็วันนี้ก็ได้กำไรจากตัวนี้ไปพอสมควรนะครับ เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้นะครับคือมันอาจจะไม่ใช่หุ้นที่ รันอะไรไกลมากนักนะฮะโดยจุดกลางแท่งเนี่ยผมบอกให้ไว้ที่ 4.42 นะฮะหรือว่าเป็นราคาเฉลี่ยของวัน ก็คิดว่าเป็นทุนของเจ้ามือด้วยนะครับในการดึงขึ้น volume 187 ล้านครับเยอะมากถือว่าเยอะครับ เยอะผิดปกติมากๆโดยลักษณะการดึงขึ้นนะครับผมให้ เขาเรียกว่าตีต่างเอานะครับ ว่าเป็นเจ้ามือเดิมอีกเหมือนเดิมมันต้องมีอาการ สมมุติกันบ้างนะเพราะว่า หุ้นเดิมเจ้ามือก็น่าจะเดิมนะคงไม่เปลี่ยนเจ้ามือกันง่ายๆนะ สำหรับ TRT ในรอบก่อนสังเกตนะแท่งเทียนก็มาในรูปแบบเดิมครับคือแท่งยาวเต็มๆเหมือนกันครับเหมือนกันเลย ครับแท่งยาวเต็มๆเหมือนกัน แล้วก็วันถัดไปนะครับอาจจะมีเขียวต่ออาจจะมีเปิดโดดก็เป็นไปตามสไตล์ของหุ้นที่เกิดการ selling นะวันถัดไปจะมีเปิดโดดแต่จะยืนได้ไม่ได้ไม่รู้ครับแต่ในรอบก่อนแกยืนได้ทั้งวันนะครับ อย่างรอบก่อนนะมีนี่คือแท่งแรกเหมือนกันนะครับ แท่งแรกเหมือนกันนะอาจจะมี เขียวอาจจะเปิดโดดแล้วนะบทยืนได้สมมติว่ายืนได้เหมือนกันเลย ครับยืนได้เหมือนกันบางคนก็พอใจก็ขายก็แล้วแต่นะแต่ถ้าจะให้เอา3 ceiling 4 ceiling อะไรก็คงไม่ได้สัก1 ceiling มาได้แล้วอันที่2ก็โอเคแล้วเพราะว่า มันเคยมีประวัตินะครับว่าเจ้ามือเขาทิ้ง โดยในวันที่3มาเขาจะดึงขึ้นไปสูงนะครับไปสูงพอสมควรแล้วก็ คนที่ไม่ได้เก็บมาตั้งแต่แท่งแรกหรือแท่งที่2เนี่ย คือ จะไปติดอยู่ตรงแท่งที่3เนี่ยจะไปติดอยู่ในส่วนของ ราคาของตรงนี้นะครับ อย่างรอบก่อนนี้ก็ไปติดนะครับไปทำให้ เมาติดดอยอยู่ที่ประมาณ6บาท40 สตางค์นะครับ6บาท40 สตางค์โดยจากที่เห็นน่ะคือคนเข้าแท่งแรกก่อนที่ วันแรกที่ดึงขึ้นตรงเนี้ยโอเคได้กำไรแน่นอน นะกำไรแท่งที่2ได้กำไรไหมได้กำไรบางคนนะครับคนที่ออกเป็นนะครับเพราะว่าเขาดึงขึ้นสูงสูงกว่าที่ราคาที่ซื้อนะครับ วันพรุ่งนี้ก็น่าจะมาแกวเดิมนะ น่าจะมีการเปิดโดดนะครับยืนได้ไม่ได้ไม่รู้คนที่ซื้อพรุ่งนี้ได้กำไรหรือไม่อาจจะรอดแค่บางคน นะครับนะแต่ว่าวันที่3นะครับถ้าทรงเดิม เจ้ามือเดิมอ่ะก็ต้องมาแบบเดิมนะทำแบบเดิมได้เงินก็คือทำแบบเดิม นะครับ วันที่3เป็นวันแห่งการออกตัวนะครับ ถ้ามันมาถ้าตัวนี้มันจะมี ปฏิกิริยาการ เล่นกับราคานะครับแกว่งขึ้นแกว่งลงเนี่ยนะครับหรือว่าแถวบ้านเขาเรียกว่าปั่นเนี่ย ถ้าเขาปั่นถึงวันที่3เมื่อไหร่นะวันที่3อันตรายสุด วันนี้ถ้าให้นับคือนับ1นะ นับ1 ความจริงในตัวนี้เป็นการบ้านตั้งแต่ในช่วงวันที่ 11 เดือน 3 แล้วผมให้เฝ้าสังเกตการ TRT เนี่ยตั้งแต่แท่งนี้แล้วด้วยซ้ำนะฮะ แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเก็บผลประโยชน์รายได้ต่อไปนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้าวันนี้ก็ได้ประมาณ 4.5 นะครับ โอเคก็พอประมาณนี้ครับเข้าแท่ง 1 โอเคเข้าแท่ง 2 รอดเป็นบางคนแต่เข้าแท่ง 3 แท่งนี้คือ เรียกว่าตายเกือบทั้งหมดเหมือนกันนะครับแท่งจะยาวด้วยนะ สำหรับตัว TRT มาดูตัวต่อไปครับ TRT นี่ หลุด 4.42 ต้องรู้แล้วนะครับว่าเขาทิ้งแล้วนะครับบางทีอาจจะจบใน 2 วันก็ได้นะครับไม่มีวันที่ 3 ให้เล่นนะฮะ คือเจ้าเขาออกไปแล้วนั่นเองนะมาดูตัวถัดไปครับ TVD นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราได้ เก็บสะสมไว้นะครับเผื่อมันเปรี้ยงปร้างเหมือน TRT นะครับซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันนะครับแต่ว่า รูปทรงน่าลุ้นตัว TRT ผมมีข้อสังเกตแล้วน่าสนใจอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ในเชิงเทคนิค เส้น EMA ธรรมดานี่แหละนะไม่ได้ใช้อะไรวิเคราะห์ลึกมากมาย เขาก็ใช้ได้ผลดีครับรอบก่อนซื้อตรงนี้ เขาก็ลากไปไกลอยู่พอสมควรนะอย่างน้อยถ้าคนขายตรงแท่งนี้ก็ได้กำไรเยอะอยู่นะเยอะหรือบางคนได้ขายตรงแท่งนี้ครับ dead cross แท่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะ คือได้กำไรเยอะกว้างครับ แล้วก็ในระหว่างทางจะมีความผันผวนที่ค่อนข้างเยอะด้วย อย่างแท่งนี้คือทุบกันยาวแล้วก็ เรียกว่า ทรมานจิตใจคนถือพอสมควรนะครับถ้าทุบยาวขนาดนี้แล้วก็ถ้าในเชิงปฏิบัติจริงๆอ่ะมันก็หาคนที่จะนิ่งยากนิดนึง นะครับจิตใจจะนิ่งส่วนใหญ่ก็จะโดดออกกันแต่ถ้าในเชิงเทคนิคจริงๆมันไม่ได้หลุดเส้นค่าเฉลี่ยมานะครับแล้วก็ไม่ได้เสียทรงด้วย แม้ว่ามันจะยาวนะครับ ตรงนี้กันเหมือนกันครับในตัว TVD ตรงนี้ เรา เกิด buy signal แต่ข้อเสียวันนี้อย่างเดียวคือแท่งตัวเทียนเนี่ยสั้นไปนิดเดียว ไส้ด้านบนเยอะไปหน่อยนะแต่ถ้าวันนี้มาปิดอยู่ 1.00 พอดีนะผมว่าสวยเลย นะเพราะฉะนั้น ทำตามที่เห็นตรงนี้แนวต้าน 1.00 อาจจะมีแนวต้านเล็กๆด้วยเพราะว่าผมเห็นเขา 1.0 เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นแนวต้านมา 3 ครั้งแล้ว วันนี้ทำท่าจะทะลุไปได้ด้วยนะ แต่สุดท้ายก็ตกลงมาอยู่ที่ 0.99 ซึ่งไม่ได้เสียทรงอะไรนะ แต่ให้เดาจริงเดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาก็จะมีการกระตุกขึ้นไปอีกทีหนึ่ง นะครับว่าจะยืนเหนือ 1.0 ได้หรือไม่ถ้ายืนเหนือจุด 1.0 ได้ผมบอกเลยว่าใครที่เก็บมา 90 สตางค์ปลายๆอย่างไรเช่น 99 98 หรือแม้กระทั่งเก็บ 1 บาทตรงเนี้ย คุณได้รันนะครับคุณจะได้รันเทน แต่ถึงกระนั้น ต้องลุ้นนะวันพรุ่งนี้จะสามารถยืนเหนือ 1 บาทได้หรือไม่เพราะ 1 บาทตรงนี้ก็เป็นแนวต้าน ระยะใกล้นะครับที่แข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งพอสมควร จุด stop loss บ่งบอกว่าเขาเลิกเล่นแล้วผมให้ใช้อยู่ที่92สตางค์ นะครับให้ใช้อยู่ตรงนี้นะเพราะว่า มีอีกแนวหนึ่งนะก็คือ85ตังค์นะจุดดีดเดิมตรงนี้มันลึกไป ดังนั้นการเข้าที่90สตางค์ปลายๆนะครับหรือว่าบาทถ้วนแล้วมาคัด92เนี่ย ผมว่ามันเป็นอยู่ใน เปอร์เซ็นต์ที่รับได้นะครับเปอร์เซ็นต์ที่รับได้แล้วก็การเทรดหุ้นเหล่านี้ก็คงไม่ได้ทุ่มหน้าตักเทรดอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าการขาดทุนมันก็ทำให้เราขาดทุนได้ค่อนข้างเยอะว่าหุ้นของเขา เป็นเขาเรียกว่า spread มันค่อนข้างกว้างนะเป็นหุ้นระดับไม่เต็มบาทนั่นเองนะ การที่เขาจะขาดทุน1ช่อง2ช่องในเปอร์เซ็นต์มันก็จะสูงนิดนึง นะครับแต่ในทางตรงข้ามถ้ามันขึ้นไปเปอร์เซ็นต์มันก็จะสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้น วิธีการลดความเสี่ยงก็ ที่เหมาะสมก็คือลดล็อตการเทรดลงนะหรือว่าลด position sizing ลง นะครับ ก็ ค่อยว่ากันนะครับเมื่อเขาสามารถยืนได้จะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนตามไปก็ แต่ได้แต่ตรงนี้เป็นอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อว่า จะเอาไงดีนะครับมันเป็นไปได้อยู่ทั้ง3แบบเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การเกิดมันจะต่างกันนะแบบแรกนะคือ ขึ้นไปได้นะครับขึ้นไปได้ที่ผมยังมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าจะลงนะอันที่2คือลงนะครับ ที่ผมว่าเพจที่ว่ามันลงเป็นโอกาสเป็นไปได้น้อยเพราะว่าเขาลงมาเจอฐานตัวเองแล้วนะครับ ซึ่งแรงขายมันมีค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ ในตรงนี้แล้วก็แบบที่3คือ sideway นะครับ เขาก็ส่วนใหญ่ส่วนตัวผมก็จะมองว่าไม่ขึ้นก็ sideway นะครับในตรงนี้ โอเคสำหรับ TVD ก็อย่าลืมเอาไว้เป็นการบ้านนะครับ ดูหน้าจอกันต่อไปในวันพรุ่งนี้ volume ไม่สูงมากอย่างที่คิดนะครับ58ล้านหุ้น ก็ควรจะต้องมี volume ที่ดีกว่านี้สักหน่อยอย่างเช่น100ล้านหุ้นขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเทรดกันสนุกนิดนึงตรงนี้ยัง อยู่ใน การเรียกที่ว่า ไม่ได้ซื้อง่ายขายคล่องเท่าไหร่นักนะแต่ซื้อได้อยู่แต่ไม่ถึงขั้นว่า แมทง่ายนะครับโอเคลองไปเฝ้ากันดูตรงนี้นะครับการบ้านก็ฝากไว้ เท่านี้ในวันนี้ตัวไหนที่สนใจก็อย่าลืม เอาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับตัวไหนที่ไม่ชอบไม่สวยเลยอะไรเงี้ยก็ ข้ามไปก่อนแล้วก็ไปดูคลิปถัดไปนะครับการบ้านถัดไปแล้วสำหรับนักทุนที่อยู่ในสังกัดของเรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ช่วงเวลา 10 โมงนะครับจนถึงบ่าย 4 โมงครึ่งจะมีการสแกนระหว่างวัน ราคาก็เรียกว่าจะเห็นกันเร็วกว่าคนที่ดูคลิปหลังตลาดปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในหน้างานพรุ่งนี้วัน 10 โมงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ